แล้วกูนอน
เอ้า
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
โจกูหิวข้าว
นะครับชาว Socialcam
นะครับเรา Socialcam นะ วันนี้ก็เรามากลุ่มอินดี้เคส
จำเหี้ยอะไรกัน
อินดี้เคสเข้ามา
ทำไมมันต้องพูดติดอ่างเนี่ยเราเรา
เราใช่ผมติดอ่างเราเรามาอินดี้เคสกันเฮ้ยไม่ใช่เรามาแม่คะนิ๊ง สตูดิโอไฟจี้ตาผมผมแสบตา
ตอนนี้กี่โมงแล้ว ตีสี่ตีห้ายังไม่ได้เข้าบ้านเลยตั้งแต่
ดีๆนะ
ไปบ้านนุ่มสดมานะ
มาเข้าบ้านครับโดนไล่ครับ
ตอนนี้เราก็มาทำอะไรกันอยู่พี่วัด ว่าทำอะไรหน่อย
ดูหนังซูมา
คอนเจงละ
นอนมึงก็นอนไป
มันก็มีคนที่ที่จะหลับนะ มันจะมีหลับอยู่สองคนเนี่ยมันหลับไปก่อนเพื่อน มันหลับ ก็ตื่นมาดูตื่นมาตีสี่ตีห้ามาดูหนังกัน
นี่น้องเกอร์นะฝากถึงน้องแพลวนะน้องเกอร์โดน
กูอยู่นี่
น้องเกอร์นี่นะ ถ่ายถ่ายกล้องถ่ายฝากถึงน้องแพรนะจะจะมาแย่งน้องเกอร์อย่าง
จะมาแย่งน้องเกอร์ของเราจากพวกเราเลยนะน้องเกอร์โดนลงแขกเอานะเข้าใจป่ะเข้าใจป่ะเข้าใจป่ะ
เออเข้าใจป่ะ
แว่นจะแตก
ต้องถ่ายกูกับดาวเลย
มันก็จะมี
หนังผีหนังซูมอะหนังซูมเว้ยซื้อแบบหมาโอ้ย
เอช ดี เอช ดี ครับ
ดูซูม
มาสเตอร์
ฝากฝากถึงน้องแพรด้วยนะคนคนนี้เด็กเด็กพวกผมนะเด็กของอินดี้เคสนะ
เฮ้ยนอนเฮ้ยนอนนอนตีสี่แล้วแบบ
โอ้ยผมนอนหรอก
เล่นแบบ
นอนทำไมครับ เราจะมานอนกันทำไมตีสี่ตีห้าเอง
ไม่นอนหรอกเนาะ
เคสตกเคสตก
ที่ตกช่างแม่มัน
นอนกับพี่โจ้ยอะ
อ่าดูหนังครับดูหนัง เรามาดูหนังอะไรครับ ดูหนัง
หนังไอ้ไอ้อเมริกันพายครับไอ้ที่ขายเกาลัด
ที่ว่าอ่า
มิยาบี
กล้องไหนวะ
มิยาบี
กล้องนี้กล้องนี้ข้างบน
อันนี้อะไรเนี่ย
ไฟไฟไฟแฟลช
อ๋อเราดูอะไรวะ
เนี่ยดวงวิญญาณสอง
สาวสวยโดนฉุดอยู่
ไอ้ที่สาวสวยขายเกาลัดแล้วก็
แอบถ่ายใต้กระโปรง
ถ่ายถ่ายแล้วก็โฟมเดี๋ยว บ้าเหรอเรา
ไอ้สัตว์ตื่นได้แล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวพี่ว่าทำอะไรดิพี่ว่าทำอะไร
เฮ้ยมาทางนี้ ตอนนี้ถึง
ไหนไหนไหนมาดูดิ
ถึงจุดสุดยอดแล้วครับ
แรงกูเหี้ยอะไรกันวะ
เฮ้ยอะไรนี่โอ้
ไอ้ง่วงนอนอ่ะ
หนังนี้ไม่ใช่หนังซูมนะครับมันเป็นหนัง master เราซื้อมาแล้วนะ
ไม่จางครับ ตอนนี้จะหลับแล้ว
พี่ไอ้เขาง่วงเต็มที
ตอนนี้ตีสี่ตีตอนนี้ตีห้าจะหกโมงแล้ว
ดูนะตีห้าครับ
ดูนะครับ ดูนะตีสี่ตีห้า
ช่วงห้าโมงเย็น
ไม่อยากเล่นเกมเพย์ยัด
ยังไม่ได้เข้าบ้าน
ไม่ได้ไม่เข้าบ้านครับแต่แต่
เพราะพอดีโอ้ไม่แสบตามาก
กับดึกครับ
ตอนนี้รู้สึกว่ากล้องถ่ายรูปกล้องโทรศัพท์มันร้อนเต็มทนแล้วพี่วัด
ขอดูหนังก่อน
โอเคขอดูหนังบ๊ายบายพี่บ๊ายบายเดี๋ยวบ๊ายบายก่อน
ราตรีสวัสดิ์ราตรีสวัสดิ์
ราตรีสวัสดิ์
เฮ้ย
ฝันดีไปรุ่น
ฝันฝันดี
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพื่อนๆที่ไม่ได้มา
มันต้อง good
แม่งมึงเมาเหรอ
มันต้อง good morning ดิวะ good morning
ไม่พี่ไม่ใช่ฝันดีไม่ใช่ฝันดีตอนเช้าฝันดีหลับหลับตอนเย็น
หลับหลับเย็น
หลับตอนกลางคืน
โอเคบ๊ายบาย
ชาวแก๊ง
เดี๋ยวเจอกันเจ็ดโมงเช้า
เดี๋ยวแปดโมงกูจะไปเรียนไอ้สัส
เดี๋ยวไปเรียน
ไปเรียนอะไรไปเรียนอะไร
รักนะทุกคน
เรียนคณิตศาสตร์
วันนี้แกต้องส่งน้องไปสอบใช่ไหมวัด
แปดโมงนี่คือหนึ่งทุ่มเลย
เดี๋ยวไปเรียนคณิตศาสตร์ตอนแปดโมง
ครับจะถ่ายตรงนี้เลยอู้ ไม่ได้เลย